ร้านเอามาให้ชิมกิน ฟรีจ้าที่นี่ How do you feel, Papa?
Feel strong.
<laughs> มันมีการก่อสร้างอะค่ะ มีขนมด้วย เพื่อจะเห็น architect หรือตึกต่างๆของเมืองชิคาโกจ้า ที่นี่สวยมาก เรามีกระเป๋าที่จะขนอะไรนะ Let's go five minutes.
โอ้
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะมาอยู่ร้านอาหารเม็กซิกันนะคะ อยู่ที่ชิคาโก เรากำลังจะมาชิมอาหารที่นี่กัน เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าที่นี่มีอะไรบ้างเดี๋ยว What's your name again? Leo.
Uh, Leonardo.
Leonardo, where you from?
I'm from Mexico City.
Oh, you're from Mexico City.
Yes. Famous Mexican restaurant in Chicago, in the West Loop area. It's pretty much uh, translating Leña Brava to English. You'll be kind of like ferocious firewood. For obvious reasons, we have our firewood kitchen back there.
Lena Brava, amazing Mexican restaurant that get very fixed price. I am going to try to give get some exchange of value or discount at this fixed price, and let's see if I would be succeeded.
Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute.
Nah.
Hold on a second.
Papa, up or down?
Another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute.
อันนี้นะคะก็คือซาบิเช่ค่ะ เป็นอาหารแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรสดของเม็กซิกัน ซึ่งมีพวกซีฟู้ดอะไรต่างๆ แล้วก็ยำยำยำเข้าไปกับอะโวคาโดกับอะไรต่างๆ แล้วก็มีกินอย่างนี้นะจ๊ะ มันก็จะเปรี้ยวๆ แล้วก็จะเป็นรสแบบรสชาติอร่อย ร้านเอามาให้ชิมกินฟรีจ้าที่นี่ ไม่ใช่ร้านให้ฟรีนะ หมายถึงว่าเขาอยากให้เราชิม เพราะว่าเรามาทำวิดีโอแล้วก็มาแบบบอกร้านว่าร้านเนี่ยมันอร่อยนะ แล้วก็ลูกก็ชอบนะจ๊ะ อันเนี้ยชอบมากเลย
กินไปหนึ่งอันเต็ม
อืม อร่อยจ้ะอร่อย
อร่อยสุด
นะ How many star?
Five.
Try again, Papa. Junior, turn around. Papa, turn around. <laughs> How old are you, Junior? Five. How do you feel, Papa?
Feel strong.
Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment.
ใช่ป่ะ
Good morning, Chicago.
Good morning.
We have Phil. Hello. Hi. Milan. Chicken.
Hello.
And Junior on the back. วันนี้นะคะก็จะไปนั่งดูเรือกันค่ะว่า boat trip ที่นี่มันจะเป็นยังไง อากาศค่อนข้างเย็นมากเลยนะที่นี่แล้วก็ลมพัดแรงมาก แบบแต่งตัวตอนนี้นี่คือ overdress นะคะ เป็นแบบว่าใส่เสื้อผ้าเยอะเกินไป แต่ว่าไปถึงที่นั่นมันจะเป็น underdress เพราะมันจะหนาวเย็นมากเลย Orange juice fountain. You can go and drink it. ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่ใจกลางเมืองของชิคาโกแล้ว ตอนนี้เราจะเดินไปที่ Millennium Park กัน แล้วก็ไปดูว่ามันเป็นยังไงไอ้ The Bean นะที่เขาไปถ่ายรูปกันนะนะ ลมแรงมากเลยที่ชิคาโกตัวจะปลิว
เฮียก็บังร่มไว้อยู่
ยังบังลมไว้อยู่ไม่ใช่ร่มลูก อันนี้เป็น Nutella Cafe นะ ด้านในน่าจะมีเมนูอะไรที่แบบทำจาก Nutella ทั้งหมดเลย Factory Popcorn Popcorn Factory จ้ะเนี่ย
เย้ยามียามียา
อันนี้เป็นโรงงานของ Garrett นะจ๊ะ อันนี้ Garrett นี่มาจากชิคาโกเลย ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะจ๊ะที่ Millennium Park ด้านในของ park นี้ก็จะมีแบบถั่วใหญ่ เขาเรียกว่าเป็น The Bean ของชิคาโกกัน ไป ไปกัน
ไปกัน Let's go go
Let's
go go.
go go. มันมีการก่อสร้างอะค่ะ เขาบอกว่าจะก่อสร้างจนถึงปีหน้าช่วงสปริงนะจ๊ะ ก็ต้นปีเลย เออแล้ว
เออ
เออ
So cry.
So we didn't get to see the bean uh, close by, like this, close by my face. Uh, but this is what the bean looks like. Here's the Cloud Gate Plaza with the Cloud Gate.
ทัวร์ทัวร์ทัวร์
That's the bean. Here there's a pavilion where they have concerts. Over here is one of the Great Lakes.
คอนเสิร์ต แล้วก็นี่ขึ้นไปเป็น Great Lake ไม่ใช่ต้นไม้ <laughs> เจน่า let's go. แม่กับป้าป้าไปลงเรือนะ มีขนมด้วย เอาไปทำอะไรลูก มีแล้วที่บ้าน สั่งปะ
มันไม่มีไม้
แล้วเบสบอลนี่ โอ้โห หัวน้อง <laughs> หัวน้องไป let's go
ไม่ let's go.
เมื่อกี้ก็เข้าไปร้าน ไอเขาเรียกว่าอะไรนะ ร้านขายของชิคาโก Fan Shop จูเนียร์อยากได้อะไร <laughs> สึงตึง มีเด็กสึงตึงอยู่ด้านล่างค่ะ จะเอาทุกอย่าง เอาเบสบอล เอาไม้ เอาไม้ไว้จิกก้นเฮียครับปั๊บไปไหนกัน
Let's go.
เย้ป้าป้า อันนี้ก็เป็นทัวร์อันหนึ่งนะคะ ที่ชิคาโกที่คนส่วนใหญ่มาชิคาโกก็จะทำกันค่ะอันนี้มันเป็นแม่น้ำที่เป็นริเวอร์เข้าไปสู่ที่ The Great Lakes แล้วก็อันเนี้ยเป็นน้ำที่จะไปถึง lake ได้ คนส่วนใหญ่ก็จะมาไม่เดินตามบริเวณริมน้ำ เขาก็จะนั่งทัวร์ของเรือเพื่อจะเห็น architect หรือตึกต่างๆของเมืองชิคาโกจ้า ที่นี่สวยมาก There's a seat on the second row for three people.
In the very highly unlikely event of an emergency, your uniformed crew will help distribute life jackets.
We do dye the river every Saturday before Saint Patrick's Day. We'll get into the, the physics and details of that building in the entire world. Three beers, two steps at a time. Abraham Lincoln, shame on y'all. It's the only one. So double your pleasure, double your fun. That's a statement of the great mint and double mint. Yeah.
จบ แล้วนะจ๊ะสี่สิบห้า
Uh, man, clapping's hard.
นาท
It's tough, I know.
ี
Thank you, folks.
Okay.
สี่ดาวจากห้าค่ะ เพราะว่ามันมันแบบว่า
ดีสุดๆ
ดีสุดๆเลยแล้วก็ สี่สิบห้า นาทีนี้จริงๆ เราคิดว่าเป็นเวลาที่ดีมาก เพราะถ้า เก้าสิบ มันจะนานเกินไป ในเรือ สี่สิบห้า นาทีเขาก็อธิบายตึกนั้นตึกนี้ตึกนั้นตึกนี้ พอสัก ยี่สิบ นาทีมันก็แบบหมดมุกแล้วอะใช่ไหมจูเนียร์แล้วก็เราคิดว่า สี่สิบห้า นาทีเนี่ยพอดีสำหรับครอบครัวเราเลย พอดีสำหรับเด็กด้วย มันหนาวแล้วมันลมแรงที่ชิคาโก ถ้าอยู่นานกว่านั้นอาจจะน้ำมูกไหล ราคาถูกกว่าด้วย ยี่สิบเจ็ด เหรียญต่อคนสำหรับผู้ใหญ่ สิบ กว่าเหรียญสำหรับเด็ก ไป กลับไปกินข้าว มิลานโอเคไหม เป็นไร เจอขนหมาใช่ป่ะ แพ้ขนหมาเลยอ่ะ กำลังจะขึ้นเครื่องแล้วนะคะ ตอนนี้เอากระเป๋ามา drop นะจ๊ะ มีสามใบ ยิ่งใหญ่มากเลยจ้า เพราะว่าเรามีกระเป๋าที่จะขนอะไรนะ จะขน wakeboard ขนจักรยานแล้วก็นมกลับบ้านนะจ๊ะ นี่กระเป๋าเรา ตอนนี้ก็กำลังจะผ่าน security check เพื่อจะไปขึ้นเครื่องค่ะ เป็นไรลูก
ไม่รู้ว่า
แพ้ขนหมานั่งนั่งรถ Uber มา Uber มีเขาเลี้ยงหมาเขาเลยมีขนหมาใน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 รถ ตาดำเลยสงสารมาก Let's go five minutes.
โอ้ฟ้า
<laughs>
ฟ้าสิ
ให้ป้าป้าไปก่อนป้าป้าไปหยุดเครื่องบินก่อน So we make it.
นกมา
Don't do that.
เอ็ดเดือด
ป้าป้าโดนดูดเอาหัวโมงดิ เอาหัวโมง
Six pack.
ฟัง
<laughs>
ฟัง
Dad bod.
Ah, the sacrifice of being a dad.
Look it again, look it again.
One, two, three. <laughs> And Papa as well. Ready, set, go. <laughs> มาถึงที่นั่งแล้วนะจ๊ะ ไม่ตกเครื่องเจเนี่ย
ตก
ไม่ตกเครื่องจ้า
ไม่ตกเครื่อง
<laughs>
วิ่งนานมากเลย
ใช่ ตาบวมเลยนะฮะ
เริ่มหายแล้ว
อืมดีขึ้นแล้วเห็นปะกำลังผ่านถนน
เครื่องบินกำลังข้ามถนนอยู่ มีบริดจ์
Don't say bye, just turn it up.
It makes me smile. I need a little time from
As items may have moved in flight.
ถึงแล้ว จ้านิวยอร์กซิตี
And thank you for choosing American Airlines.
้
ลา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 
Bye, see you later. Bye bye. Thank you for flying with us.
For Mister Wonderful, I think of happy days.
Welcome to New York. ถึงแล้วจ้า ว้าว downtown นิวยอร์กนี่อยู่ airport อยู่มาเอากระเป๋านะ
เอากระเป๋ากี่ใบ
สามบวกสองเป็น
เป็นหก
สามบวกสองพูดดี
สามบวกสองได้ห้า
ๆ last one. มารับรถนะจ๊ะ ตอนนี้ก็กำลังจะออกไปเอารถที่ six ว้าว
No, you're doing it.
Okay, we're all doing it.
Wait, wait, wait. Okay.
Everyone has to get ready.
Okay.
One, two, three. Hey, Mommy, you're helping us for the dance one.
No, no.
<laughs> Yeah.
Okay. Oh, no.
<laughs>
Okay, Mommy.
Oh, that is so sweet.
It's like take a rest, and then when when you wake up, you can you can do it. You can build a tower and smash it.